อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์สักนิดหนึ่งคือ มีผู้ทรงพระไตรปิฎกคนหนึ่ง เขาถามว่า คำว่าชาตินี้ ที่ท่านอาจารย์ตีความว่าเป็นการเกิดขึ้นครั้งหนึ่งของ ว่าความสำคัญมั่นหมายว่าของเราของตัวตัวเราของเรานี่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเรียกว่าชาติ นั้นเขาถามว่าเอ่อ อันนี้เป็นการตีท่านอาจารย์ตีความไปเองหรือว่า มันจะถูกต้องหรือเปล่าขอขอให้ท่านอาจารย์ช่วย ขยายความครับ
ทำไมทำไมถามให้ชัดว่าอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มไหนหน้าไหน ผมจะบอกว่ามันอยู่ทุกหน้าและทุกบรรทัดเลย เหตุผลหรือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าไอ้ชาติที่มันเป็นปัญหานั่น มันเป็นชาติ ที่เป็นการเกิดแห่งตัวกูของกู เหตุผลหรือความหมายที่จะแสดงให้เห็นอย่างนี้นั่นก็คือ พระไตรปิฎกนั่นแหละ ถ้าเขาอ่านเป็น ก็จะพบว่ามันแสดงอยู่ทุกบรรทัดทุกหน้าทุกเล่ม คือแสดงถึงข้อที่ว่าความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวทุกข์ ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่น มันก็ไม่ เป็นตัวทุกข์ เมื่อความเกิดดับเกิดดับ เขามีมากถึงกับว่าเกิดดับแห่งจิต ขณะจิตหนึ่งก็มีเกิดขณะจิตหนึ่งก็ตั้งอยู่ขณะหนึ่งก็ดับไป อย่างนี้ก็เรียกว่าเกิดเหมือนกัน แปลว่ามีการเกิดอยู่อย่างถี่ยิบ แต่เราไม่ได้เอาเกิดชนิดนี้ เราเกิดชนิดที่มันเป็นที่ตั้งของอุปาทานยึดมั่นว่าตัวเราว่าของเรา ซึ่งเป็นความหมาย ที่ทำให้เกิดความทุกข์ ต้องไปเข้าใจให้ดีเรื่องปฏิจจสมุปบาท ที่ในปฏิจจสมุปบาทนั้นถ้ารอบหนึ่งก็จะมีคำว่าชาติอยู่ด้วยชาติหนึ่งเสมอ ถ้าเขาเข้าใจเรื่องนี้ก็จะเห็นได้เองว่าปฏิจจสมุปบาทนั้นมี ได้ หนึ่งรอบใน ขณะ ขณะหนึ่ง ในเรื่องหนึ่งในกรณีหนึ่งหนึ่ง ซึ่งอาจจะวินาทีหนึ่งก็ได้สองวินาทีก็ได้ ในรอบของปฏิจจสมุปบาทคือว่า ทุกข์ขึ้นมาวาบหนึ่งแล้วก็เรียกว่าต้องมีชาติอยู่ในนั้นเสมอไป ทำนัยยะแห่งปฏิจจสมุปบาท ขอให้ไปศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาท ก็จะพบว่ามันต้องเป็นชาติ ชนิดนี้ ถ้าปฏิจจสมุปบาทเกิดได้เสมอไป วันหนึ่งก็หลายหลายรอบ แต่ถ้าเขาไปตีความหมายเป็นว่าปฏิจจสมุปบาทรอบหนึ่งรอบเดียวเท่านั้นข้างต้นอยู่ชาติที่แล้วมาตรงกลางอยู่ชาติปัจจุบันนี้ตอนปลายอยู่ชาติข้างหน้าโน่นอย่างนี้ก็พูดกันไม่รู้เรื่อง นี่ก็ผมถือว่านั่นเป็นความเข้าใจแบบหนึ่งซึ่งผมถือว่าสำหรับผมเองว่าไม่ถูกต้องตาม พระพุทธประสงค์ ที่จะปฏิจจสมุปบาท วงหนึ่งแบ่งเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งอยู่ชาติที่แล้วมา ส่วนหนึ่งตรงกลางอยู่ชาตินี้และส่วนหนึ่งอยู่ชาติหน้าที่ยังจะไปข้างหน้าจะตายแล้วเข้าลงไปอย่างนี้พูดกันไม่รู้เรื่อง ชาติอย่างนั้นเขาก็มีพูดกันมาก เขาเช่นเดียวกับว่า กว่าจะนิพพานก็เข้าลงแล้วเข้าลงเล่าเข้าลงแล้วเข้าลงเล่าก็ยกไว้ให้เขาแบบหนึ่งเราไม่เอาอย่างนั้น เราจะเอาไอ้นิพพานได้ทันแก่เวลาในชาตินี้ เราต้องตีความหมายชนิดที่เรียกว่ามันปฏิบัติได้ มันใช่ปฏิบัติได้คือเป็น apply หรือว่ามันเป็น practical นั่นแหละจึงจะไม่เสียทีที่ว่าได้รับพระพุทธศาสนามาสำหรับ บำบัด กำจัด ความทุกข์ เรื่องนี้ก็เคยพูด แล้ว หลายครั้งว่า คำแต่ละคำมีความหมายเป็นสอง คืออย่างธรรมดาสามัญ ก็อย่างลึกซึ้งที่เรียกกันว่าปรมัตถ์ แต่เรียกให้ถูกต้องเรียกว่าทิฏฐธรรมิกโวหารพูดอย่างชาวบ้านพูด คำว่าชาติก็คือเกิดมาจากท้องแม่กว่าจะเข้าโลง ถ้าพูดอย่างสัมปรายิกโวหารที่ผู้รู้ธรรมะพูดคำว่าชาติหนึ่งก็หมายถึงเกิดขึ้นแห่งตัวกูครั้งหนึ่ง ซึ่งจะปรับกันได้เข้ากันได้กับคำสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาท เกิดขึ้นทุกคราวเมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้นแล้วอวิชชาก็มาครอบงำจะต้องมีชาติหนึ่งเสมอ เดี๋ยวตาเดี๋ยวหูเดี๋ยวจมูก วันหนึ่งจึงมีหลายชาติ ถ้าผมจะว่าเองมันจะมีประโยชน์อะไร มันก็ใช้มันก็ใช้เป็นประโยชน์ไม่ได้เดี๋ยวนี้มันใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ แล้วก็มันยิ่งตรงกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส จึงถืออย่างนี้ เอามีอะไรอีก
มีอีกปัญหาหนึ่งจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่าที่กล่าวว่า ความสามารถในการตรัสรู้หรือว่า ความสามารถในการเข้าถึงนิพพานนั้นมีอยู่ใน ในทุกๆคนแล้ว เป็นเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องหรือไม่ครับ
เขากล่าวว่าเชื้อ แห่งความสามารถมากกว่า มีอยู่ในทุกสิ่งที่มีชีวิต หรือทุกสิ่งที่มีจิต โดยเขาถือว่าถ้ามีชีวิตต้องมีจิต เพราะสิ่งที่เรียกว่าจิตนี่มันเป็น ธาตุ พิเศษเรียกว่ามโนธาตุ นั่นคุณสมบัติสำหรับรู้อะไรนั่นมันมีมาแล้วในมโนธาตุที่ก็ไปปรับปรุงมันไปพัฒนามัน อย่าว่าอย่าพูดว่าในทุกคนเนี่ย พูดว่ามีอยู่ในมโนธาตุ ทีนี้คนไหนบ้างที่ไม่มีมโนธาตุ มันก็ไม่มีชีวิตหรือตายนะ ทั้งทุกคนมันมีมโนธาตุหรือวิญญาณธาตุ อย่างที่ได้ถือเป็นหลักตามพระพุทธภาษิตว่าบุรุษนี้ประกอบอยู่ด้วยธาตุหกอย่าง คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ในทุกคนมีวิญญาณธาตุ และความรู้ที่พัฒนาได้ ญาณหรือความรู้ที่พัฒนาได้มีอยู่ในวิญญาณธาตุ ที่เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นตัวมนุษย์คนหนึ่ง มันจึงถือว่าในมนุษย์ทุกคนมีเชื้อ แห่งความสามารถ ที่จะบรรลุนิพพานได้ พวกชาวพุทธฝ่ายนิกายเซนเขาพูด ย้ำในข้อนี้มากและย้ำในทางประชดประชันใช้คำหยาบ เราได้ยอมรับได้โดยหลักแห่งเหตุผลว่า วิญญาณธาตุหรือจิตนี้เป็นสิ่งที่พัฒนาได้ เพราะฉะนั้นเมื่อในในผู้ใดก็ตามมันมีวิญญาณธาตุแล้วก็มีหวังว่าจะได้รับการพัฒนา ให้มันสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปจน บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ทีนี้มองกันในอีกแง่หนึ่ง สำหรับทั้งหมดคือรวมสำหรับคนโง่ที่สุดด้วย ขยายขอบเขตออกไปนะ แล้วเราก็ลองคิดดูว่าคำพูดอย่างไหนจะมีประโยชน์กว่า ในระหว่างคำพูดสองอย่างที่ว่า เรา มีเชื้อแห่ง การบรรลุนิพพานมาในตัวแล้ว กับพูดว่าเราไม่มีเชื้อแห่งการบรรลุนิพพานมาในตัวเลยคำพูดไหนมันจะมีประโยชน์กว่าจะให้กำลังใจกว่า อย่างนี้ก็ได้ บางที จะมีประโยชน์มากเกินคาดก็ได้ที่ให้ทุกคนมีหวัง หรือสนใจ เพราะว่ารู้ว่าตัวมีหวัง นี่มันเป็นในเรื่องการเมืองน้อยแต่ก็ไม่เป็นไร ยังมีประโยชน์และก็ใช้ได้ แต่ผมก็ไม่ได้ถือหลักว่าจะใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาแบบนั้น คือถือตามหลักธรรมดาสามัญทั่วไปว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนได้ ดังนั้นทุกอย่างมันก็พัฒนาได้ นี่จิตก็เหมือนกันพัฒนาถูกวิธีมันก็จะเร็วเกินคาด ในการที่จะบรรลุมรรคผล ถ้าพัฒนาไม่ถูกวิธีน่าจะเกิดมาเฉลียวฉลาดมันก็บรรลุมรรคผลไม่ได้ ต้องถูกวิธีเสมอ ให้ยอมรับว่าจิตเป็นสิ่งที่พัฒนาได้แล้วก็ถูกวิธีก็แล้วกัน เอามีปัญหาอะไรอีก
มีปัญหาเกี่ยวเนื่องกับปัญหา ข้อที่สองนะครับ คือที่ท่านว่า วิญญาณธาตุ นั้นตรงกับคำว่าวิญญาณในขันธ์ห้าหรือเปล่าหรือว่าวิญญาณธาตุนี้หมายถึง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ถ้าจะไปกันใหญ่แล้ว วิญญาณธาตุ หมายถึงส่วนประกอบที่ประกอบกันขึ้นเป็นคน วิญญาณในขันธ์ห้าก็หมายถึงวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ บางพวกอาจจะพูดว่าเป็นปฏิสนธิวิญญาณก็ได้ เราไม่เห็นอย่างนั้น วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเกิดขึ้นได้ ทันควันทุกกรณีไปนี่ก็เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณธาตุเป็นส่วนประกอบของชีวิต ไอ้ธาตุตัวนั้นมาทำหน้าที่ทางวิญญาณเป็นทางตาทางหูทางจมูกนี่ก็มีวิญญาณ วิญญาณอย่างในขันธ์ห้า ส่วนเวทนาสัญญาสังขารนั้นมันเป็นปฏิกิริยา สืบต่อมาจากวิญญาณนี่ วิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ พูดว่า มีรากฐานอยู่ที่วิญญาณธาตุก็ได้ แต่มันต้องผ่านในวิญญาณทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่มาก่อน มันจึงจะเกิดสัญญาเวทนาสังขารต่างๆ รวมความแล้วก็ให้มองให้เห็นว่าให้วิญญาณธาตุเป็นคำกว้าง เป็นธาตุฝ่ายจิตฝ่ายมโนฝ่ายวิญญาณชนิดหนึ่ง ซึ่งจะไป develop มันไปในทางไหนก็ได้ในรูปไหนก็ได้ นี่ก็ต้องไปศึกษาเป็นพิเศษเกี่ยวกับคำว่าขันธ์ว่าธาตุว่าอายตนะเสียก่อน แล้วเข้าใจได้เอง เรามีอะไรอีก
ขอกราบเรียนถามท่านอาจารย์ คือ เอ่อเกี่ยวกับความหมายของนิพพานธาตุ ในความหมายคือชื่อมันเลยฮะนิพพานธาตุในความหมายไหน แล้วก็ เอ่อ สภาวะจิต ซึ่ง คืออาการที่ความโกรธดับลงอย่างนี้เราจะเรียกว่า ภาวะจิตตรงนั้นเป็นนิพพานหรือเปล่าหรือว่า ภาวะก่อนที่มันจะเกิดความโกรธขึ้นจะเป็นนิพพานหรือเปล่า แล้วเกี่ยวข้องอะไรกับนิพพานธาตุหรือเปล่า มันแยกกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นอย่างเดียวกัน ขอกราบ
คำถามชนิดนี้จะกินความ คาบเกี่ยวไปถึง คำตั้งหลายคำหลายชั้น กลายเป็นเรื่องใหญ่ ที่สรุปเอาแต่ใจความสั้นๆว่าไอ้นิพพานธาตุนั่นก็ ถ้ากล่าวถึงนิพพานในฐานะที่เป็นธาตุ ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีอยู่จริงเหมือนกัน เป็นที่ดับแห่งสังขารทั้งปวง คำว่าสังขารน่ะคือกิริยาอาการที่ปรุงแต่ง คือสร้างขึ้น ปรุงแต่งของสิ่งต่างๆทุกชนิดเนี่ยถ้ามันปรุงแต่งกันขึ้นเป็นของใหม่ขึ้นมาอย่างกิริยาการนี้เรียกว่าสังขาร ถ้าหยุดกิริยาการนี้เสียเรียกว่านิพพาน การนิพพานมีได้โดยเหตุที่ว่า มันมีธาตุชนิดหนึ่งที่เรียกว่านิพพานธาตุ อยู่ ในโลกนี้หรือนอกโลกนี้หรือในที่ทั้งปวงก็แล้วกัน เป็นธาตุเป็นที่ดับ ของสิ่งที่ก่อ สิ่งทั้งหลายที่มีการก่อมีหน้าที่แห่งการก่อหรือการปรุงแต่งนั้นมีอยู่พวกหนึ่ง ก็เรียกว่าสังขารธาตุเป็นต้นเหตุให้มันปรุงแต่ง แล้วก็มีวิสังขารธาตุหรืออสังขารธาตุก็แล้วแต่จะเรียกนะ อยู่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมันจะตรงกันข้าม หรือหยุดเสีย บางทีก็เรียกว่านิโรธธาตุธาตุเป็นที่ดับ ความหมายกว้าง คือกินความทั้งฝ่ายที่ดับชั่วคราว ระดับสนิทดับสิ้นเชิง เราจะใช้ คำว่านิพพานธาตุนิโรธธาตุก็ได้มันมีอยู่ ในที่ใดมีการดับปรากฏ ให้รู้เถอะว่าในที่นั้นไอ้นิพพานธาตุหรือนิโรธธาตุมันทำหน้าที่ ในกรณีใดเล็งถึง นิพพานอันแท้จริงและถาวร ก็ให้รู้ว่าในกรณีนั้นก็หมายถึงอย่างนั้น ในกรณีที่การปรุงแต่ง ทางขันธ์ทางธาตุทางอายตนะกรณีใดกรณีหนึ่งดับลงไปนี่มันก็ดับลงไปด้วยนิโรธธาตุ ส่วนน้อยส่วนชั่วคราว มันก็เลย ลึกซึ้งและซับซ้อน เมื่อพูดถึงคำเหล่านี้ แต่อยากจะบอก ให้ทราบไว้บ้างว่า ไอ้สิ่งที่เรียกว่าธาตุใน คัมภีร์ในพระบาลี ในพระไตรปิฎกนะ ประมวลดูแล้วมันต้องหลายสิบธาตุ อะไรก็ธาตุไปหมด คล้ายๆกับว่าเอาเปรียบเช่นธาตุตาธาตุหูธาตุจมูกธาตุลิ้นธาตุ กายธาตุนะมโนนี่คุณไม่เคยได้ยินใช่ไหม มันมี ก็ธาตุรูปธาตุเสียงธาตุกลิ่นธาตุรสธาตุโผฏฐัพพะธาตุธรรมารมณ์มันก็มี เวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุมันก็มี มีชื่อธาตุนะนี่เป็น หลายสิบ หรือเรื่องร้อยกว่าก็ถ้าถ้า จะสำรวจกันให้หมดจริงๆเช่นพระมีธาตุตาสำหรับเห็นนั่นอยู่ ไอ้ตาเนี่ยมันจึงมีสมรรถภาพในการเห็น ท่านพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะว่ากำปั้นทุบดิน ที่ว่าหู อวัยวะนี้ได้ยิน ก็มีโสตธาตุคือธาตุหูธาตุสำหรับจะได้ยินนะมันมีอยู่ มันทำหน้าที่หูจึงได้ยิน แต่ผมชวนพูดอย่างนี้ เดี๋ยวค่ำลงก็ไม่จบแล้วก็ ก็ก็จะเลยฟั่นฟั่นเฟือไปก็ได้ ให้สรุปแต่เพียงว่า นิโรธธาตุหรือนิพพานธาตุนั้นทำหน้าที่ดับ ดับอะไรดับสิ่งที่เกิด เกิดชั่วคราว ก็ได้ก็ดับไปชั่วคราว ถ้าดับหมดก็มันดับต้นเหตุดับอวิชชาดับตัณหาดับอุปาทานนี่ไม่รู้สึกว่ามีการเกิดอีกต่อไปหรือมีการเกิดอยู่ ก็เรียกว่ามันดับ ชนิดลึกซึ้งสิ้นเชิง ไม่แนะนำไม่ชักชวนให้ศึกษาให้เลยขอบเขตมัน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 ยุ่งยากและมันไม่จำเป็น เอาแต่ว่าทำอย่างไรเราจึงจะเกิดเกลียดกลัว ความทุกข์ แล้วก็ดำรงตนอยู่ในลักษณะที่ความทุกข์มันเกิดไม่ได้ก็พอแล้ว ในนั้นจะมีนิพพานธาตุรวมอยู่ด้วยเสร็จ ใครมีปัญหาอะไรอีก
กราบเรียนถามอาจารย์ว่า เรื่องปัญหาความทุกข์นั้น มันเป็นเรื่องที่ยอกย้อนแล้วก็ สมมติว่าเราทุกข์อย่างหนึ่งขึ้นมา พอความทุกข์บีบคั้นเราแล้ว เรามักจะหาสิ่งอื่นซึ่งมันเป็นความทุกข์อย่างอีกอย่างหนึ่งมากลบเกลื่อน ทันทีแล้วก็ความความต่อเนื่องกัน ของการที่เอาสิ่งหนึ่งมาสนองอีกสิ่งหนึ่ง อยู่ตลอดเวลานั้นมันมันเป็นเหตุทำให้เรา มองไม่เห็นว่า อะไรคือความทุกข์ที่แท้แท้จริงแล้วก็ ไม่ไม่มีไม่เกิดความรู้สึกว่าเกลียดทุกข์หรือว่า อะไร เพราะว่า มัวแต่สนอง ตอบต่อความทุกข์โดยเอาสิ่งอื่นมากลบเกลื่อนอยู่ตลอดเวลา อยากกราบกราบเรียนถามถามท่านอาจารย์ว่า เอ่อ ควรควรจะทำอย่างไร ในกรณีเช่นนี้ ให้มองเห็นตัวทุกข์จริงๆ
เนี่ยคำถามอย่างนี้เป็นคำถามที่ ที่ที่มีประโยชน์หรือว่าควรจะหยิบขึ้นมาถามวินิจฉัย แล้วก็ดูจะมีคำตอบอยู่ในคำพูดตอนท้ายสุดนะว่าคือทำอย่างไรจึงจะมองเห็นตัวความทุกข์จริงๆก็คือการมองเห็นตัวความทุกข์จริงๆนะมันก็ไม่อยากจะกลบเกลื่อนไว้ด้วยสิ่งกลบเกลื่อน นี่คนเราในโลก โดยเฉพาะโลกสมัยปัจจุบัน มีสิ่งกลบเกลื่อนความทุกข์ร่ำรวยเหลือเกิน ความทุกข์เกิดขึ้นมันก็กลบเกลื่อนความทุกข์ คือเอาสิ่งอื่นสิ่งที่แท้ก็เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์เหมือนกัน มากลบเกลื่อนในความทุกข์รายนี้ไว้ไปสนใจ อย่างอื่น เป็นเหตุให้ไม่มองเห็นความทุกข์ตัวจริง นี่ก็เป็นปัญหา ควรจะถือว่าเป็นปัญหาของคน และโดยเฉพาะในสมัยปัจจุบันนี่มีมากเป็นมาก ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเรียกว่าเครื่องทำให้เนิ่นช้า เป็นเป็นธรรมะประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าเครื่องทำให้มันเนิ่นช้าให้มันติดอยู่ที่นี่นาน เอาอะไรไปกลบเกลื่อนเสีย ดึงความสนใจไปสู่เรื่องอื่นเดี๋ยวก็มีความทุกข์อีกแล้วกลบเกลื่อนเสียอีกแล้วก็ดึงความสนใจอื่นแล้วกลบเกลื่อนเสียอีก มันก็ทำให้ติดอยู่ในกองทุกข์นาน แต่เมื่อคนเขาไม่รู้อิโนอินในเรื่องนี้เขาก็คงจะทำอย่างนั้น แล้วก็กำลังทำอยู่เป็นประจำ มีความกลุ้มใจขึ้นมา ไปดูหนังเสีย เบื่อหนังขึ้นมาไปกินเหล้าเสีย กินเหล้าแล้วก็ ไม่สบายขึ้นมาก็ไปทำอย่างอื่นเสียซึ่งมันมีให้เปลี่ยนเรื่อยไป เป็นบาป หรือเป็นโชคร้ายของคนสมัยนี้ ซึ่งมีเครื่องกลบเกลื่อนมาก ถ้าเป็นพุทธบริษัทที่ซื่อตรง มันก็ต้องดูลงไปที่ ต้นเหตุของความทุกข์แล้วกำจัดเสีย ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อเครื่องกลบเกลื่อนเหล่านั้น ก็เลยเหมือนอย่างที่คุณว่า ดูตัวความทุกข์จริงๆอย่าไปกลบเกลื่อน อย่าไปคิดกลบเกลื่อน มันมีสิ่งกลบเกลื่อนเนี่ยเป็นเครื่องทำให้เนิ่นช้า ความทุกข์มันมี สิ่งกลบเกลื่อนเป็นทำทำให้เนิ่นช้า ที่เราไม่อยากจะเสียเวลา ก็ค้นลงไปอะไรเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์รายนี้ สิ่งแรกก็คือความยึดมั่นถือมั่นพบก่อน แล้วค้นต่อไปว่ายึดมั่นถือมั่นในอะไรพบสิ่งนั้น ก็ยึดมั่นด้วยอะไร วิธีใดก็ต่อไปเดี๋ยวมันก็ เกิดความระอา เลิกความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้น ความทุกข์มันก็ดับไป กรณีหนึ่ง ก็ไปเข้าเรื่อง เอ่อ ของสติที่เราพูดกันมาอย่างยืดยาวในวันแรกๆมีสติรู้ทันท่วงทีวันนี้เป็นความทุกข์ ที่เราต้อง ถอนรากถอนโคนไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะไปมัวเป็น เป็นทาสมันด้วยการกลบเกลื่อน เขาให้ถือหลักอย่างนี้ ตามสามัญสำนึกอย่างนี้ไม่ต้องมีอะไรมาก เพราะผู้ถามก็มองเห็นดีอยู่แล้วเห็นอยู่แล้วมัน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 กำลังกลบเกลื่อนเรื่อยสิ้นสุดก็เลิกกลบเกลื่อนเลย
เรียนถามท่านอาจารย์ให้ช่วยขยาย ความสักหน่อยหนึ่งครับ
นั่นก็หมายถึง ความทุกข์ ที่เกิด แก่ร่างกาย ตามธรรมดาสามัญที่สุด ไม่ได้กินความที่ถูกต้องว่าอิริยาบถ ปิดบัง ความทุกข์ เพราะนั้นก็หมายถึงความทุกข์ที่เกิดแก่ร่างกายที่ไม่ได้รับการเปลี่ยนอิริยาบถ หรือจะดูให้ <laughs> ฉลาดสักหน่อยก็ดูว่าที่เราไม่ค่อยรู้สึก ความทุกข์ ทางร่างกายนี่เพราะว่าเราเปลี่ยนอิริยาบถอยู่โดยไม่รู้สึกตัว เดี๋ยวเรานั่งเดี๋ยวเรายืนเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวเรานอนอย่างนี้เป็นต้น มันก็เปลี่ยนอยู่โดยไม่รู้สึกตัวมันก็ กลบเกลื่อนความทุกข์ ทางร่างกายไว้โดยไม่รู้สึกตัว ถ้าถามว่าอะไรปิดบังทุกข์ก็จะตอบว่าอวิชชาตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส ในหลักทั่วไป ถ้าพุทธอิริยาบถปิดบังทุกข์มันเป็นมันเป็นความทุกข์ในความหมายที่แคบ ก็อย่างธรรมดาสามัญที่เราไม่ค่อยรู้สึกความทุกข์ทางกาย เพราะอิริยาบถมันเปลี่ยนอยู่เองเรื่อย คำว่าอิริยาบถมันมีความหมายแต่อย่างนี้ คำว่าอิริยาบถที่มีความหมายอย่างอื่นเราไม่พบยังไม่พบ อิริยาบถแปลว่าไอ้เครื่องไปของไอ้ อวัยวะนี่เดี๋ยวเดินเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเหยียดเดี๋ยวคู่เดี๋ยว ก้มเดี๋ยวเงยก็แล้วแล้วแต่ ปิดบังความทุกข์ทางร่างกาย